สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ SCP Containment Breach นะ ตอนนี้ผมไม่มีเวลามาพูดพร่ำทำเพลงทำอินทงทำ intro ตอนนี้ผมต้องรีบออกไปจากไอ้ห้องเวรนี่ก่อนที่ Radical Larry มันจะมางับตูดผมอีกมันกลับออกมาจากไอ้ห้องเวรนั่นได้ไง ผมนึกว่าผมขังมันไปชั่วกาลปาวนานเถินแล้วเวรกรรมอ่ะตอนนั้นเราอยู่ที่ห้องเวรนี่ใช่ป่ะเอ่อผมรู้ฮะว่าอันนี้คืออะไร อันนี้มันคือ cowbell ป่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำแหลรี่เลยผมหยิบไปก่อนแล้วกัน โอเค ไอ้นั่นก็คือ cowbell ฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้ ผมรู้แค่ว่ามันเอาไว้สัตว์ ไอ้แลลี่ วิ่งตามกูหาป้างอ่ะ แล้วมันตามนานด้วยเวนนั่นน่ะ เวนแล้ว มาห้องนี้อีกแล้ว ไอ้แลลี่กูขอร้องอย่ามายุ่งกับกู นึกว่ากำจัดมันได้แล้ว เนื่องจากผมเกลียดมันเข้าอืมเอาเนื่องจากผมเกลียดมันเข้าไส้ผมจะขังมันอีกรอบ โอ้เอาล่ะไอ้ Radical Larry อีดอกไหนดูซิกับดักข้างในยังอยู่เปล่ายังอยู่โอเคก่อนอื่น ทำไงก่อนวะลืมแล้ว reboot sound alarm เฟมาเบเกอร์ทำไมเบเกอร์กดไม่ได้อ่ะ เอาล่ะปิดละ ผมรู้สึกว่ามันรอดจากเนื้อมือผมได้ฮะเพราะว่าผมทำอะไรผิดลำดับแน่เลยผมว่า เห็นไหมตอนนี้ยังดังอยู่เลยปกติมันต้องเงียบสิ แมรี่มันอยู่ไหนเนี่ยเหมือนผมทำไมเราได้ยินเสียงมันแต่เรามองไม่เห็นตัวมันเนี่ย สูตรใหม่อะไรของมันอีกป่ะเนี่ย ช่างมันผมจะสมมุติละกันว่า เราจัดการกับมันไปได้แล้ว ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างในแล้วป่ะ ไม่รู้อ่ะ โอเค ก่อนไหนๆเราก็กลับมาตรงนี้ละเซฟก่อนแล้วกันเอาล่ะผมจะลองใช้ไอ้ระฆังเวนนี่ดู เมง เมง เขาบอกว่าไอ้ระฆังเวนนี่ถ้าใช้ไปนานๆจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแต่ผม ตอนเล่นครั้งนู้นผมสั่นไปเป็นร้อยรอบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย บิงบอง บิงบองบิงบอง ฮัลโหล จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า บิงบอง บิงบองเวรกรรมผมว่าทุกคนคงไม่รำคาญไอเสียงบิงบองของผมนะ ฮัลโหล อ่า ไอ้นี่นี่หว่าที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นมิตรฮะ ใช่ เป็นมิตรเหรอ นี่ นี่คือหน้าตาคนเป็นมิตรเหรอฮะดูไว้ ช่วยปิดแก๊สให้ก็ได้อีดอก
Now, was that really necessary? I offer you some help and you try to thank me by suffocating me?
<laughs> มันบอกว่ากูอุตส่าห์จะให้ช่วยและแกพยายามจะขอบคุณฉันด้วยการพยายามจะฆ่ากูแล้วเนี่ย ใช่ ดมไปผมรู้ว่าว่าตอนนี้มีคนพยายามจะกดเราอยู่พี่โปกมันคนดีไม่ต้องห่วงมันเป็น เอส ซี พี ปล่อยให้มันอยู่ข้างในไปนั่นแหละผมไม่แคร์หรอกไอ้พวกนี้มันเกิดมาเพื่อฆ่าคน ไอ้หุ่นนั้นมันหลอกลวงถ้าเกิดผมปล่อยมันไปมันจะไปทำอะไรต่อทุกคนรู้ไหมผมไม่รู้ โอเคผมจะลองลงไปดูลิฟต์นี้เรายังไม่เคยขึ้นเลยนี่หว่าถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ ฮัลโหล เสียงเพื่อนเก่า ผมจำเสียงนี้ได้ ผมจำเสียงนี้ได้ผมจำเสียงนี้ได้ จำเสียงนี้ได้ ไอ้ เค เวนนั่น อีกแล้ว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอาล่ะผมมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นทุกคนก็มองไม่เห็นอะไรผมก็มองไม่เห็นอะไรเหมือนกันตอนนี้เห็นแค่ทางเดินตรงไปอย่างเดียวเดินตรงไปได้ก็เดินตรงไปเถอะที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย You can feel something เออผมรู้สึกถึงบางอย่างใกล้ๆผมและหลังผมสั่น สั่นด้วยความหวาดกลัวฉะนั้นกูขึ้นลิฟต์คืนละไม่ยุ่งด้วยแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเดินชนอะไรมันบอกว่าผมรู้สึกเหมือน ชนอะไรเข้าสักอย่าง เปิด นั่นแหละ โอเค ห้องเวรนี่ไม่มีอะไรใช่ปะผมจะกลับไปตรงโซนสีแดง ตรงเดิม เอ่อ ผมเดินติดอะไรบางอย่าง อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะที่นี่ที่ไหนเนี่ย หลงทางอ๋อคาวเบล โอเคไม่หลงละ ผมว่าผมโดนสต็อกด้วยอะไรบางอย่าง มิงมอง มิงมอง เฮ้ยแต่จะว่าไปอะไรมันทำรูตรงนั้นวะน่ะ ถ้าเกิดไอ้เจ้าของ กระดิ่งเวนนี่เป็นคนทำรูผมก็ไม่อยากยุ่งกับมันหรอก เมื่อกี้มันมีปัญหาไอ้ไอ้นี้กับโอ้ยมิลลี่ยังอยู่อยู่เลยเวรกรรมวิ่งถอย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 โอเคโอเคโอเค เอาล่ะไอ้บิลลี่ เอ่อเอ่อมันหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่นี่เอง ถอยไปอีเด็กเวรผมผม ผมว่าผมใช้ยาหยอดตาแล้วนะเวรกรรมผมว่าผมใช้ยาหยอดตาแล้วนะไอ้บิลลี่มันไม่ยอมหนีไปอย่างนี้ผมหันหน้าไปทางอื่นไม่ได้เนี่ย เวรกรรมแล้วไง เอาตัวเองมาขังในห้องเวรนี่อีก เออจะทำยังไงให้ออกไปจากห้องนี้ได้วะไม่รู้อ่ะกระพริบตาก่อน แล้วก็จ้าเอ๋หวัดดีอย่าขวางทางอืมมึงมันจับผมหันไอ้บิลลี่ไอ้เด็กเวรไอ้บิลลี่ไอ้เด็กเวรไอ้บิลลี่ไอ้เด็กเวร โอเคโอเคปิดประตูทันโอ้ ถอยไปหอยหลอดกูจะกดประตูใจเย็นๆอีดอกแล้วออกจากทางกูไปจะไปให้กูเป้าตีระฆังไล่ละไปฉันเพนอีดอกเดี๋ยวพระจะมาไล่มึงแล้วตีระฆังเรียกพระยูอิด โอ้ถอยไปเถอะ มา นี่ผมสั่นจนระฆังจะแตกแล้วเนี่ย เอาล่ะ ไอ้ระฆังนี่ก็ฆ่าผมไม่ได้ บิลลี่อยู่ไหนลูกมึงเป็นความหวังสุดท้ายของกูละ บิลลี่มา มาเนี่ยมามามาหาพ่อลูก What อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ โอ้ เออ เมื่อกี้อะไร ผมสั่นระฆังจนเห็นภาพหลอนเหรอหรือว่ายังไง เพื่อนไอ้บิลลี่ป่ะไอ้ แลลี่เมื่อกี้เพื่อนมึงป่ะไอ้ตัวสูงน่ะ เอ่อ ผมว่าระฆังทำให้ผมเห็นภาพหลอน บิลลี่อยู่ไหนล่ะทีเนี้ยเฮ้ยนี่ไง <laughs> เฮ้ยไอเด็กเวน เอาล่ะเราก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะโอ้ตายแล้วผมไปไหนไม่ได้ ผมกด ผมกดเรียกสูตรก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ ที่สำคัญตอนนี้ผมคิดถึงแลลี่ยังไงก็ไม่รู้ แลลี่มัน teleport ผมไปไหนมาไหนได้อย่างน้อยอ่ะ เอาล่ะผมไม่อยากเชื่อเลยแต่ไอ้แลลี่คือความหวังเดียวของผมผมว่า เวรกรรม ศัตรูต้องกลายเป็นเพื่อนกันก็วันนี้นี่แหละ เอาล่ะแลลี่ warp กูไปที่ดีๆนะถ้ากูปล่อยออกมา มาเนี่ย แลลี่ไอ้เพื่อนยาก เพื่อทำให้ตัวเองต้องเอ่อสามารถไปต่อได้ผมต้องปล่อยมันออกมา เอา โธ่แลลี่ทำไมมึงโง่ขนาดนี้เนี่ยอ่ะ เออ ไม่อยากเชื่อผมต้องใช้แลลี่เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง และ save เกม เมื่อกี้กำลังสวยและเชียวถ้าไม่ใช่เพราะอีตูดสวยนั่นนะ เวรกรรมคงสบายแล้ว ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ที่ตายหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ตายนะ ใช่ฮะตรงนี้ตาย อ้าวเฮ้ย ไม่ตายเว้ย เสียงอีนั่นอีกแล้ว
โอ้ยกูเกลียดมึงเหลือเกินอย่าบอกว่ากูมาอยู่ที่เดิมอีกแล้วเนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่าผมรอดหรือยัง และ save ดีไหม แต่ผมยังไม่ save ผมไม่ไว้ใจเลยทั้งนั้น เหมือนเลือดออกแฮะ ผมเลือดออกเหรอ หรือว่าอีนั่นมีอยู่สองตัวเนี่ย ผมไม่เข้าใจ ตอนนี้ผมอยู่ไหน Where am I Where I am แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ไอห้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เดิม What เกิดอะไรขึ้น เอ่อ texture error เอาล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมกด save ไปจะเกิดอะไรกับตัวผมหรือเปล่า แต่คงต้องกด save มานะ เอาล่ะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้อัดไปกี่รอบแล้วตอนที่เท่าไหร่แล้ว แต่ก็กลับมากันเถอะนะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่าบอกว่าเพิ่งเข้าเกมมาก็เป็นอย่างนี้เลย เสียงอีอีเสียงอีร้องนี่อีกแล้ว Radical Rally ผมว่าแล้วปล่อยมันออกมาต้องมีเรื่อง เวรกรรม อยากได้ อยากได้ Fuck you Larry ดอก ว่าแล้วปล่อยมันออกมาต้องเป็นเรื่อง ไอ้เกมเวนมันตัดสินเกมเวนนี่มันตัดสินใจจะทำให้ชีวิตผมลำบากค่ะเอาเจอหน้า หน้ากากกันนี่ละ โอ้โห เนี่ยเราอยู่ห่างกันแค่นี้เองแต่อีทูเมื่อกี้ อีเมื่อกี้มันทะลึ่งไปยืนขวางประตูอีหอยหลอดอีหอกหัก เฮ้ย เฮ้ยแค้นเวรกรรมห้องคาวเบลเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เว้ยที่นี่ที่ไหน เพราะเหมือนจะเป็นห้องที่เราเจออีเล็บครั้งแรก โอเคเสียงแรลลี่หายไปแล้ว เครื่องอันนี้ผมเปิดอยู่ป่ะเปิดเปิดเปิดทุกอันเปิดอยู่ ประตู power generator main power feed เหรอ อืมช่างมันผมไม่แน่ใจว่าถ้าสับ อันไหนเป็นอันไหน ฉะนั้นผมจะลองไปมั่วดูก่อน โอเคเปิด สวยเราน่าจะกลับไปโซน ผมจะปิดคืนทำไมวะเนี่ยเราน่าจะกลับไปโซนเดิมได้แล้วครับผมว่าที่นี่ที่ไหน เอ่อ ไอ้นี่ตัวอะไรอีตัวขี้อายเหรอ ห้องของนางใช่ป่ะ What อันนี้ใช่ห้องของอีตัวขี้อายป่ะ ผมไม่แน่ใจตอนนี้ผมขอเซฟเลย เอ่อตรงนี้เหมือนถ้าจำไม่ผิดอ้อใช่มีกล้อง ได้สักทีโอ้โหมืด มืด อ๋อแบตเตอรี่ไม่มีนั่นแหละค่อยยังชั่ว อยากได้มานานละ มี progress สักที อ่า ผมอยากใส่กล้องเวนนี่ไปนานๆ เพราะว่า ทาดา ทาดาว่าแล้วพวกมึงต้องตามกูอยู่ ว่าแล้ว ความสามารถของตัวเมื่อกี้นะฮะมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตล่องหนที่คลื่นสายตาระดับธรรมดามองไม่เห็นมันก็มันจะถ้าเกิดเจอเหยื่อมันจะตามเหยื่อไปเรื่อยๆเหยื่อที่มองไม่เห็นมันแหละแล้วมันค่อยไปจัดการตอนที่ศัตรูเหนื่อยหรือว่าหลับปกติไอ้พวกนี้มันไม่มีมันไม่มีแรงหรอกฮะมันทำร้ายใครไม่ได้เราเอานิ้วดีดใส่คอมันก็หักแล้วมันเลยต้องรอตอนที่เราอ่อนแอที่สุดถึงจะฆ่าเราได้วิธีฆ่าของมันก็คือง่ายๆฮะตอนเรานอนอยู่มันก็เดินมาจกไส้เราแล้วก็ดึงไปแล้วก็กิน แค่นั้นแหละใช่ไหมอีดอกอีพวกเวรกูเห็นพวกมึงนะเว้ยบอกไว้ก่อน ไอ้พวกนี้มันเหมือนตัวสล็อตนะฮะ Memory Access Violation ผมเพิ่งแนะนำเพื่อนใหม่เลยเวรกรรม เอาล่ะต่อกันดีกว่าเออเราได้แว่นอันนี้มาแล้วเราพยายามจะเดินสวนไอ้พวกนั้นไปใช่ปะ เอาล่ะก็เดินสวนเพื่อนใหม่เราไปดีกว่าหวัดดีสาวๆพวกมึงคงขี้เกียจเดินตามกูใช่ปะ กูรู้ จ้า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 ก็ตามสบายแล้วกันทำไมผมหันทำไมผมหันไม่ได้ เออได้แล้วโอเค โอ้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  what the fuck is that หวัดดีอีตุ๊กตาหมีเวนเราเคยเจอกันหรือ คิดว่ากูไม่รู้ไงอีดอกฮะ คิดว่ากูไม่รู้ไง เห็นไหมฮะมันอืดอาดยืดยาดทำท่าเหมือนสลงสล็อต เอาล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ตีผมอีกเอาเดินวนเอาตี ตีสิ โอเคเปิดสักทีในที่สุดเราก็ข้ามไปทางนี้ได้ โชคดีไอ้เพื่อนยาก ทิ้งไอ้พวกนั้นไม่ฝั่งนั้นแหละโอเค ก็ ผม save ดีป่ะเมื่อกี้ผมโดนตีป่ะไม่โดนเนาะโอเค save เลยแล้วกันนี่เป็นครั้งแรกฮะที่เราข้ามมาฝั่งนี้ได้แล้วผมไม่รู้ด้วยว่าแล้วผมไม่รู้ว่าฝั่งนี้มีอะไรนะบอกไว้ก่อน เหมือนจะเป็น
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated nine ten Fox,
โว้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 
has entered the facility.
มึงตัวอะไร เนี่ย
All remaining survivors are advised to stay in the Control to nine ten Fox. Has the gate deactivated?
จิ้ง
You may now pass.
จิ้งจอกเก้าหางเข้ามาในเข้ามาในที่นี้แล้วเหรอเนี่ย เวรละ ไอ้พวกจิ้งจอกเก้าหาง ดุยดุย ถ้าใครสงสัยว่าเสียงนี้เป็นเสียงอะไรฮะเป็นเสียงไอ้ลูก สีชมพูชมพูเมื่อกี้แหละ What the Hello เวรแล้วไงกู กล้องอันนี้เผื่อไว้ก่อนมี เอส ซี พี อยู่รอบปะ Memory Access Violation กูว่าแล้วเปิดกล้องที่แล้วเป็นงี้ทุกรอบเลยกูเวรกรรมกูเปิดแผนที่ไม่ได้คำสาปอะไรวะเนี่ย วนกลับมาที่เดิมอีกรอบ เอ้ยเพราะอะไรเหตุผลอะไรก็ไม่รู้โอ้
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Nine-Tailed Fox, has entered the facility.
สวัสดีจ้า เอา ล่ะ
All remaining survivors are advised.
เอาล่ะผมไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นการ
Control to Nine-Tailed Fox.
อธิบาย อะไรอีกรอบเปล่า
Has the gate deactivated? You may now pass.
แต่ Nine-Tailed Fox เป็นหน่วยไล่ล่าของไอ้ที่นี่เป็นหน่วยพิเศษที่ฝึกมาให้รับกับ สถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะฮะมันรู้วิธีจัดการกับ เอส ซี พี ทุกตัวมันเก่งโคตรๆไอ้พวกนี้เนี่ยหวัดดีลูก ถ้ามันเห็นผมมันจะยิงผมแบบไม่แคร์สื่อเลย ไอ้พวกนี้หน้าที่ของมันมีอย่างเดียวก็คือ จับ เอส ซี พี ให้ได้มันไม่แคร์หรอกครับว่าผมจะเป็นยังไงมายังไง แก้วอะไรวะเนี่ยแก้วเปล่าเหรอ เอามาทำไมวะ เอาล่ะ Out of range ผมหนีมันพ้นเหรอผมหนีพวกเมื่อกี้พ้นเหรอ นี่คืออะไรเนี่ย เครื่องอันนี้เป็น เอส ซี พี ป่ะ ใช่ฮะมันคือ เอส ซี พี เอส ซี พี สองสี่เก้าเหรออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ระดับสองขึ้นไปสามารถใช้ได้การสั่งของที่มนุษย์ไม่สามารถกินได้ถือว่า ผิดกฎเหรองั้นเอาเป็นชาละกัน ชาสั่งได้เปล่า เฮ้ยได้เว้ย เย้โอ้โห ผ่าน ผ่านมานานไม่ได้กินอะไรสักทีเอาล่ะเอ่ออะไรที่คนกินได้อีกวะพิซซ่าแล้วกัน ใจเย็นสิเออทำเอา เครื่องเวรทำไม่ได้พิซซ่าทำไม่ได้เนี่ย เวรกรรมจริงๆห่วยว่ะ หวัดดีเพื่อน กูว่าแล้ว กูเคยพิษซอมบี้กูทำงานแล้วก็กระโดดกัดพวกมึงไอ้พวกเวร Memory Access Violation เวรกรรมเอาล่ะทุกคนตอนนี้มัน เกมแคสบ่อยเหลือเกินขอโทษจริงๆครั้งหน้าเราจะมาเผชิญกับไอ้พวกนี้แล้วหาทางออกจากไอ้ที่เวรนี่กันน่าจะมี เอส ซี พี ตัวอื่นรออีกเยอะเลยแหละสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีฮะ